ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับและขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วก็เข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับแล้วก็ก็อีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าจำแล้วในวันนี้เรามากันใน Minecraft Lucky Block กันอีกแล้วอ่าก็แน่นอนนะครับแต่ว่ามากันกับ Lucky Block ก็ต้องมากับคุณฝ้ายอีกแล้วใช่ไหมเย่
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่คุณฟ้า
มีไม่ใช่ด้วยนะครับแล้วก็แม่หลังจากที่ห่างหายก็ไปนานนะครับสำหรับ
เออ
Lucky Block ครั้งนี้เนี่ยแล้วก็กลับมาแล้วนะครับนะและคู่ต่อสู้ของเราในวันนี้จะเป็นใครที่ไหนไปไม่ได้นอกจากน้อง
โดเรมอน
โจมานั่นเอง โดมาเถอะนะไม่ใช่โดเรมอนแต่จริงอ่ะคือเราสู้กับโกคุชิโบไปแล้วนะสู้กับอาคาสะไปแล้วนะแต่เรายังไม่เคยสู้โดมะเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ก็เลยจะมาดูดีกว่านะครับว่าดวงจาก lucky block ของเราเนี่ยจะสามารถสู้โดมะได้หรือไม่นะครับซึ่งกติกาเหมือนเดิมนะครับเป็นแค่เราจะเปิดกันทั้งหมดแปดสิบกล่องนะครับแล้วก็จะมาการนำมาปะทะกับโดมะนะอ่ะโอเคพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
Okay.
ทำแล้วมา
อ่าพร้อมแล้วนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็โอเคหยิบก่อนปึ๊บปึ๊บนี่คุณรีบไงรีบเกินนะอ่ะโอเคถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็ห้าสี่สามสองหนึ่งไปเริ่มกันเลยโอเคมันกลับมาอีกแล้วนะครับในการเปิดบล็อกนะไม่ได้เปิดแบบนี้มานานมากนะเปิดมาปุ๊บกล่องแรก
นี่อยู่ในมือแล้ว
เปิดกล่องแรกมาก็ได้ดินแล้วอ่ะดินไปนะโอ้โหควอดเอามาทำไมมาทำไมไม่ไง
มาแล้วนี่ไอฮิโนคามิคางูระ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะนี่ทำไม่ใช่ดีนะเดี๋ยวนะคุณได้หิมะพอมีด้วยเหรอโอเคมาเปิดต่อมาโอเคอุ้ยโอ้โหดาบกิยูนะเฮ้ยรอบนี้มาดีว่ะเปิดไม่กี่กล่องก็ได้ดาบแล้วนะโอเคไปต่อนะไปต่อไปต่อตัวนี้
เฮ้ยได้งูไฟสวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเวอร์ไนท์เหอะโอเวอร์ไนท์นะไม่ใช่ไปสวน
อ๋อโอเค
นะโอเคเปิดมาปุ๊บมีกล่องเปล่าไม่มีอะไรนะฮะไปต่อนะอุ้ยดาบใช้สึกแล้วเฮ้ยทำไมมันเอาแต่ดาบรอบนี้โอเคดีแล้วเอาแต่ดาบมาแล้วก็ได้ชุดซานิมิมาอ่าได้ชุดซานิมิโอ้โหก็แหวกเหมือนเดิมนะโอเคเปิดต่อกันนะเปิดต่ออุ้ยโอ้โหมีชุดซานิมิแล้วก็โกโจนะครับนะโกโจซัตรุนะอ่าไม่ใช่ผิดเรื่องนะเปิดต่อปุ๊บอู
อ่าได้ potion โกงมาว่ะ
้ เดี๋ยว
ได้ potion โกงมาแค่นั้นแหละ
ใช่หรอเออแต่ว่าจริงๆรอบนี้จริง lucky block เนี่ยผมว่าของที่โชคดีที่สุดเนี่ยน่าเป็น potion นะเพราะแบบเรื่อง potion แต่ละแบบผมมันก็ random เหมือนกันนะเออมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะแบบว่าได้ดีทุกอันนะโอเคเปิดต่อครับตอนนี้กล่องเท่าไหร่ไม่รู้นะอีกนิดนึงจะหมดละอ่ะนี่ไง potion นะ แหมอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรเกลือเอ้ยรอบนี้มาดีว่ะเปิดไม่กี่กล่องก็ได้ดาบแล้วนะ โอเคไปต่อนะต่อมาอีกสามกล่องสุดท้ายของเซตแรกนะปึ๊บโอ้โหนี่ไงได้ไฟสวนอ๋อไม่ใช่นะได้โอมไนเอ้ได้งูเหมือนกัน
ไปสวน
ได้งูกันนี่ทำไมต้องเรียกไฟสวนนะไม่เข้าใจโอเคไปต่อตอนนี้สามกล่องสุดท้ายมาจบสิบหกกล่องแรกนะโอ้โห เปิดมาก็หายแล้วนะหายเกลี้ยงโอเคหายเกลี้ยงแล้วต่อมาปึ๊บ
เบคอนมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย
หาย เอาไม่กินอ่ะไม่ใช่คนละเบคอนอ๋อคนละเบคอนโอเคโอเคเลยเฮ้ย
ไม่เบคอน อุ้ย อุ้ยชูชาดอื้อ
อื มระเบิดเลยไงอ่าชุดชาเปิดต่อแล้วกล่องสุดท้ายของเซตแรกนะครับปึ๊บ
ตังตังตัง
โอ้โหชุดเล็กก็คู่อ่ะ
ได้ potion โกงเอาให้
ทำไมมันรู้สึกนั่นไงเอ้ยนี่ผมก็มีเหมือนกันผมมีเหมือนกันนี่นี่นี่ผมก็ให้ผมให้นี่
อ่า
เออมีผมให้เออนี่ได้กันแลกกันแลกกัน
นี่ขวดเมื่อกี้ไป
ไม่ใช่เฮ้ยวันนี้ได้ชุดโอ้โหได้ชุดเรนโกคุมานะว่าแบบผมคิดว่าชุดโกโจมันสวยอ่ะงั้นผมใส่ชุดโกโจแล้วกันนะเออแบบดูเฟี้ยวดีโอเคไปต่อนะต่อมาหกสิบกล่องสุดท้ายนะฮะเปิดมากล่องแรกปึ๊บ
Okay.
กล่องเปล่าอีกแล้วมาทำไมเยอะแยะนะโอเคกล่องเปล่าแล้วต่อมาครับนะปึ๊บแอปเปิลนะโอเคแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลแล้วทำไมมันถึงรวมกันไม่ได้วะแอปเปิลน่ะเป็นอะไรวะเป็นอะไรเป็นอะไรไม่รู้นะโอเคเปิดต่อเบคอน
นี่ไงเออ ได้คานาโอะมาวะ
เบคอนอีกแล้วนะฮะโอเคเบคอนมีคานาโอนะคือได้คานาโอแล้วโอเคบายนะอุ้ยอืออันนี้ดีอันนี้ดีอ่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะแต่ว่าเอามาก็ไม่เสียหายนะครับโอเคเปิดต่อนะหกสิบกับปึ๊บได้ที่ขุดมานะฮะเอามาทำไมไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไปต่อไปต่อโอ้โหได้อาหารเออจริงอาหารเนี่ยคือแบบเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะอาหารเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะแต่ว่าแบบไม่ค่อยมีเลยนะ
โอ้ นี่ไง ได้ชุดทันจิโร่แล้วต้องได้ดาบทันจิโร่ไง
โอเคไปต่อไปต่อตัวนี้โอ้โหมีเกาะมีได้ lucky block ธรรมดามานะ lucky block ธรรมดาเปิด lucky block ธรรมดาก่อนปึ๊บ โอ้โหให้ emerald มา เอ่อ
อุ้ย
ที่ขุดทองขุดได้ป่าวะ อ่ะอ่ะอ้าวขุดไม่ได้ด้วย
อุ้ยรูปแบบรูปแบบที่เก้า
จะ
เอาใช้ไงวะ
เดี๋ยวก็ใช้กดไม่เป็นอีกเปิดต่อแล้วตอนนี้เปิดต่อรัวๆนะได้งูมาอีกแล้วนะ double งูโอเคไปต่อตอนนี้มายาแล้วเป็นยายาแบบไหนเอ่
โนสุเกะ
อยาก็มันก็พอได้นะเออแต่ว่าไม่อยากเป็น The Flash ขนาดนั้นพี่นะโอเคนะไปต่อมัน
อุ้ยรอบนี้ได้ดาบเยอะว่ะ
ไปต่อเออรอบนี้ได้ดาบเยอะจริงๆเอาจริงป่ะคือทำไมมันเริ่มจะเกลือแล้ววะยาวๆนะเปิดยาวๆต่อนะตอนนี้มีอาหารอ่ะ
ตัง อยู่เดี๋ยววะมีอะไรให้
นี่ อย่า โอเค โอเคเลยโอ้ ว้าวขอบคุณมากฮะไปต่อนะมีซานิมินะชุดซานิมิอีกแล้วนะมีดินนะเอามาทำไมไม่รู้เปลืองมากไปต่อตอนนี้เหลือสี่สิบกล่องแล้วนะสิบกล่องโอ้โหได้นาฬิกา
นี่ นี่ได้ดาบนี่ได้ดาบครบแก๊งทันจิโร่แล้วนะเนี่ย
เดี๋ยว
เซนิสึทันจิโร่อิโนสุเกะนี่ได้ครบเลยนะเนี่ย
โอ้โหเกินนะเกินโอเคอุ้ยมีไอ้นี่มาอีกแล้วเอามาทำไมวะโอเคแล้วก็เปิดมาโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยอ่ะคุณจัดการรับชอบเลยรับชอบเลยรับชอบจริงๆนี่ตบแม่งเลยเออตบมันมาเออมาผมช่วยตบก็ได้มามาแล้วคุณจะยืนดูทำไมเนี่ยคุณยืนดูทำไมคือเพื่ออะไรคุณยืนดูเพื่ออะไรฮะ
นี่
โอเคเยี่ยมยอดสุดยอด
เออนี่แค่นี้เอง
แหมใช้ดาบใช้ดาบตบก็จบละปะโถเอ้ยโอเคไปต่อนะตอนนี้เหลืออินเดียอู้ว้าวได้ชุดชาดแล้วนะโอเคพี่ชุดชาดมามาแล้วนะแล้วกินอาหารก่อนกินอาหารนั่นเออโอเคได้อาหารมาก็ต้องกินนะไปต่อนะสามสิบเจ็ดกล่อง ที เอ็น ที มันไม่ได้ช่วยนะมีแพนเค้กด้วยนะขอบคุณมากนะแต่ว่า แหมไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เลยมีไข่มังกรด้วยอะไข่มังกรนะตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะโอเคได้ดาบเรนโกคุมาด้วยอ่าจริงปะคือก็จะได้แต่ว่ายังยังไม่ได้ดาบโยริจินะตอนนี้ดาบโยริจิไม่ออกนะตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบเก้ากล่องนะยี่สิบเก้ากล่องเปิดมาปุ๊บไม่มี
จิโร่เล่มที่สามเอาไหม
<laughs> ไม่เอาไม่เอาโอ้ทันจิโร่ผมก็ตีบ่อยแล้วอะพอแล้วอยากได้ดาบอื่นบ้างถ้าเป็นโยริจิค่อยว่ากันนะโอเคอุ้ยได้
นี่ดาบทันจิโร่มาสามเล่มแล้วเอาไหม
ได้นี่มาได้หมวกอูซุยนะอืมตอนนี้มีราเมงด้วยนะแต่บางทีมันเยอะเกินผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเนี่ยเอาเอามากินแล้วกันนะกิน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 ไปนะครับเอออุด้งนะกินอุด้งอุด้งแล้วก็เอา เอาไปเพิ่ม luck ดีกว่านะผู้ชมเพิ่ม luck มาปึ๊บของเต็มอีก
Okay.
โยนทิ้งไปโยนทิ้งไปไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
วิทยาวิทยาโกงมาสามขวด
ไม่ได้ใช้นะปึ๊บอ่าโอเคแป๊บนึงผมเปิด luck ก่อนนะเพิ่ม luck แล้วนะตอนนี้เพิ่มโชคโอ้โหเพิ่มโชคแต่มันไม่มีโอ้โหได้อะไรเนี่ยได้กระดาษมานะขอบคุณมากโอเคยี่สิบกล่องสุดท้ายนะไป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 เขามีชุดโอบไนมานะฮะผมจะเข้าจริงๆก็เข้ากับงูนะแต่ว่าไม่เอาเอาโกโจดีกว่านะฮะโอเคสิบเจ็ดสุดท้ายนะสิบหกสิบห้า สิบสี่โอเคได้กางเกงแล้วนะเออมีกางเกงใส่สักทีนะสี่แล้วนะสามสิบสองอู้ ดีดีของดีนะแต่ว่าประเด็นคือเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก่อนเอาเนี่ยไปเอาเนี่ยไป
ผมเปิดหมดแล้วนะ
หมดหมดแล้วเหรอ
เออเปิดหมดแล้ว
เร็วเกินเร็วเกินนะโอเคห้ากล่องนะ
นี่นี่เดี๋ยวมาเรียงดาบเดี๋ยวมาเรียงดาบไปให้ในกล่องตรงไอ้นี่โดมะเผื่ออยากเห็นว่าได้อะไรมั่ง
อ่าโอเคโอเคนะผมเปิดกันนะตอนนี้เพิ่ม luck นะมีเอาเอาเอาถังมาแล้วกันถังน้ำถังน้ำมาถังน้ำมันต้องใช้นะโอเคถังน้ำกับไอ้นี่มานะฮะแล้วก็เปิดต่ออันนี้ปุ๊บเพิ่ม luck มาจริงไหมเนี่ยเพิ่ม luck มาได้ luck หรือเปล่า luck ปุ๊บโอ้โหดาบอุปไนนะโอเคสวยงามได้ดาบอุปไนแล้วนะแล้วก็ยังไงจะหมดแล้วดาบยูจิไม่โผล่เลยเหรอโอเคเดี๋ยวเจ็ดกล่องสุดท้ายนะโอเคมามาลุ้นกันดีกว่าเจ็ดกล่องสุดท้ายนะโอเคกล่องแรกปุ๊บโอ้โหเป็นทองอย่างนี้สิแล้วก็เปิดมาลองปุ๊บเดี๋ยวนะมันมี
Okay.
enchant ป่ะไม่มีใช่ไหมโอเคอันที่สองเป็น dispenser เอามาทำไมนะห้ากล่องสุดท้ายห้าเฮ้ยเค้กสี่โอ้ยก่อร้องเหอะดาบยูจิสามไม่มีสอง แล้วกล่องสุดท้าย ฮึบ เกลือเรียบร้อยนะฮะก็โอเคอุ้ยแต่ว่าได้ยามาได้ยามาก็โอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เท่ากับได้อยู่แหละนะได้อยู่ได้อยู่โอเคนะมาฮะเรียบร้อยเป็นไงบ้างครับคุณนะเป็นไงบ้าง
นี่ไงอยู่ในกล่องโดมะเลยเนี่ยเดินมาดูเลย
ไหนมาดูดีกว่านะมาดูนะเราได้อะไรกันบ้างนะโอเค
เออ ขายขายเล่มละยี่สิบห้าโก
นี่ โอ้โหได้ดาบเยอะเหมือนกันนะมาดูของผมด้วยอ่ะเดี๋ยวนี้ว่าเราได้อะไรบ้างนะนี่เคลียร์ของให้หมดปุ๊บปุ๊บเคลียร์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 เข้าไปให้หมดเลย เดี๋ยวค่อยจัดทีเดียวนะโอเคดาบยุจิของใครเนี่ยของคุณเหรอ
ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้
เอ้าเฮ้ยของผมไม่ใช่ไม่ใช่ของผมนะได้เหรอวะได้เหรอเอองั้นช่างมันนะครับ
โกงโกง
ถ้าถ้าไม่ใช่ของคุณโยนทิ้งเลย เออหรือว่าหรือว่าของผมแต่ว่าไม่ใช่นะไม่ใช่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 โอเคแล้วก็อ่าเอายามานะฮะอ่า
เฮ้ยของหายตังแอปเปิลทองหาย
ครับครับสุดยอดเลยครับเอาคืนมาเนี่ยต้องใช้อะเออของกินของใช้โถ
เฮ้ยสปีดหาย
โอเคเอามาแล้วอือ ลาวาผมหายไปไหนวะเออคุณอยากเอาอยากอยากอยากเอาอยากเอาเอาไปเดียวนั้นโอเคก็เรียบร้อยนะมันประมาณนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมใช้ดาบอะไรดีเอาเรนโกคุมาแล้วกันเออเอาเรนโกคุมา
ยาหายยาหาย แต่งตัวไม่ได้เข้ากันเลย กางเกงไอ้นี่ กางเกงมุยเสื้อเนจิโร่แล้วก็คอพายุสวน
นี่แต่ว่าเฮ้ยเรามีดาบอยู่ด้วยนะเออก็ดีแหละโอเคมามาเราจัดของกันนะเรียบร้อยครับผมจัดเรียบร้อยแล้วคุณพร้อมยังพร้อมยัง
Okay.
พร้อมละ
อ่าพร้อมแล้วนะครับแล้วก็อ่ะโอเคเราเรียบร้อยนะครับแต่พวกเราเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราเตรียมของเสร็จแล้วต่อมาเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราต้องปะทะกับน้องโจมานั่นเองอ่าอยู่ด้านหน้าเลยนะโอเคคุณพร้อมยังฮะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมเหรอพร้อมแค่ไหนฮะ
พร้อมมาก
อ่าโอเคพร้อมมากๆนะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วแล้วก็พร้อมแล้วห้าสี่เป็นหนึ่งขอจัดท่าก่อนตั้งท่าก่อน
ๆโอเค
ท่าท่าเก้าเลยห้าสี่
นี่ดูครับครับ
สามสองหนึ่งปึ๊บ ตูมไปกันหมดนะไปแล้วไปอยู่แล้วเอาไปผมตันโอเคตัวนี้มันไล่คุณนะมันไล่คุณโอเคมาครับนะตอนนี้เริ่มแล้วนะโดมานะ
เรียบูสกายไง
โอเคโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาดีมาดีมาดีโอ้เดี๋ยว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 อุ้ยเจ็บนะโดมาก็เจ็บเอ้ยแต่เราก็เจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แย่ละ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 
ผมเจ็บอะผมเจ็บ ผมเจ็บผมโดนไล่โดนไล่ผมไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวก่อนผมเปิดป้านเปิดป้านโอเคนี่เปิดป้านนะนะนี่กลายเป็นเทพเจ้าแห่งเสาหลักเทพเจ้าเสาหลัก
วิ่งไม่ได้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 
มามานี่ เออมาดีโดนไปดีโดนไปดิเออเออเออโอเคโดมาโดมาเจ็บนะตอนนี้โดมาเลือดอยู่นิดเดียวแล้ว
ดีกันวิ่งดีกัน
เร็วมากเร็วมากเร็วมากอาจจะเป็นเพราะเราเป็นเสาหลักด้วยนะโอเคโอ้โหเดินเดินบนน้ำได้ด้วยโดมาเดินบนน้ำโคตรเท่อะเออเออใจเย็นใจเย็นระวังตายนะระวังตายนะผมกินโดบเลยผมโดบเลยนี่
นี่ไงทันทุกทาน เออ
ยาซูเปอร์ซูเปอร์แห่งยาซูเปอร์ยานะโอเคตอนนี้มานะโดมามาแกไม่รอดแล้วเว้ยไม่รอดหรอกเจออุซุยผู้นี้เจอไปเจอไปดีโอ้ยโอ้โหยิงสู้
นี่ไงนี่ไง นี่ไงร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ยิงสู้มันสู้อ่ะมันสู้มันสู้สู้โอเคตอนนี้เหลือนิดเดียวนะนิดเดียวเออเออมานะนัวนัวนัวของเราก็ไม่ได้กากไม่ได้ไก่กาอะไรเล่เลยนะไม่ได้ไก่กาอะไรเล่นะโอเคไปไปไปตอนนี้เปลี่ยนท่ากันนะเปลี่ยนท่าเออเ
Okay.
ตาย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 
ออ จะตายยังตายยังผมก็จะตาย
นี่ไง
ไม่ตายอ๋อ ผมโดนได้ไงเนี่ยเออมามาอีกรอบนะมาอีกรอบนะตัวนี้จบเออเรียบร้อยแล้ว
อุ๊ยจุ๊บ เอ้ ย
เออโอเคค่ะเอาผมฆ่านี่หว่าขึ้นคิวนะก็
คิวเหมือนกันแค่คิวเหมือนกัน
อ๋อเหรอโอเคงั้นต่างคนต่างฆ่านะก็โอเคมันเรียบร้อยนะก็สู้โดมาไปแล้วนะโดมาก็แบบ ไม่เท่าไหร่นะครับนะโอเคถ้าเกิดว่าสู้กับโดมาแล้วตาต่อไปก็ถึงศึกของเราแล้วอ่า มามามาคุณมนัวผมดีกว่านะนี่ผมได้ชุดโดมาด้วยนี่โคตรเท่นะแต่ว่ามันบวกบวกน้อยไปหน่อยเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำอะไรเนี่ยทำอะไรอะสร้างป้อมปราการ
หลบ
<laughs> ป้อมปราการเหรอวะมาคุณพร้อมยังครับพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วนะนี่ผมเตรียมไม้เด็ดไว้เลยนี่เตรียมของเด็ดไว้นะพร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วก็ห้าสี่
พร้อมแล้ว
สามสอง หนึ่ง ปึ๊บโอเคตัวนี้มาดามาแล้วแล้วก็ตัวนี้อุ้ยโอ้โหหายตัวเหรอหายตัวหายตัวหายตัวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมเปิด
นี่ไง
พี พี เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนอ่าเปิดใหม่นะเปิด
นี่ไง
พี พี ก่อนโอเคมาเปิดแล้วพร้อมห้าสี่สามสองหนึ่ง action เอาใหม่อีกรอบนึงนะรอบนี้มามาแล้วก็ระเบิดตู้มจุดชาดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เจ็บดีเจ็บเจ็บมาดิเจ็บดีคุณใจเย็นคุณใจเย็นก่อนผมเปิดปะเปิดปานมาผมเปิดปานเปิดปานนะตัวนี้โอ้โหเดี๋ยวนะผมตีมันเข้าไหมเนี่ยเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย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 
โอ้ทำไมถอย
เฮ้ย เฮ้ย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 เกินไปเกินไปเกินไปพี่บ่าวเกินไปเกินไปเอ้ยเอ้ยเฮ้ยทำไมมันตีไม่เข้าเลยวะ
นี่ไง นี่ไง กดเพื่อเป็นโยริปี
มันตีไม่เข้าเลยแต่เจอนี่หน่อยเจอนี่หน่อย
กด กดเพื่อเป็นอ่านี่เฮียอะไรเนี่ย
เออเออเจอนี่หน่อยเออมาดิมาดิมาดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ยโอ้โหโอ้โอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเราคุยกันได้คุยกันได้คุยกันได้ผมก็คุยกันได้คุยกันได้ไงคุยกันได้ไม่คุยเหรอไม่คุยเหรอไม่อยากคุยเหรอไม่อยากคุยเหรอจะหนีไปไหนหนีไปไหนมานี่มานี่โอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นพี่บ่าวใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาเหรอใจเย็นอ่ะมาดิมาดิมาดิผมก็สู้นะสู้นะเว้ยสู้นะเว้ยเออสู้กลับนะเว้ยสู้เว้ยเออจะหนีไปไหนเออมาพี่
นี่ไง นี่ไง ไล่นี่ไง ไม่สู้คนเหรอ
combo พี่ combo ถอยก่อนอาจจะมีจังหวะรู้รับนะโอเคมามาดิมานี่คุณคุณต้องเจอนี่หน่อยคุณต้องเจอเดอะแฟตฮึบนี่ไปแล้วโอ้โหโหวิ่งแล้ววิ่งแล้วว่าอะไรโดบโดบเหรอโดบยาเหรอโดบยาเล่นยาเหรอเล่นยาเล่นยาเหรอเล่นยาเออมาดิคุณสู้ผมได้เปล่านี่ความไวปีศาจความไวของปีศาจมามานี่มานี่มานี่หนีไปไหนเนี่ยเออเอออุ้ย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 เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะโอ้ยเดี๋ยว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 เออใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้เฮ้ยทำไมมันหายตัวหมดเลยวะหายตัวคู่นะเออ
เล่นยายนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ไงเปิดบาน เปิดบานแล้วเปิดบานเปิดบานไงเปิดบาน
เออมาอืมเออเดี๋ยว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 โอ้ยเจ็บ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 ใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้พี่บ้าวพี่บ้าวพี่บ้าวเฮ้ยนี่โดนไปโดนไปดิโดนไปดิระเบิดดิชูชาดิชูชาอุ้ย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 เสียวนะเสียวนะเสียวนะอุ้ยลงน้ำลงน้ำมามาทำไมมันไม่ตายสักทีวะไม่ตายทีแกน่ะแต่แกน่ะคนจะแกน่ะยอมแพ้แล้วตายไปเถอะเออเออเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน นี่ไง ไม่เห็นเก่งเลยตอนหน้าพระเอกชนเห็นผู้นี้
หืมเอาเถอะจ้ะจ้ะยอมให้ไงยอมให้ยอมให้นิดนึงนะ
โนคามิคาอุระไง
เออผมพลาดแต่พลาดนิดเดียวเองนะฮะก็อ่ะโอเคครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับการเปิด lucky block ครั้งนี้นะจ๊ะโอเคนี่ก็ได้จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเปิด lucky block ปะทะกับน้องโดมะในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมอ่าก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับถ้าเกิดใครให้ผมเนี่ยเปิดไปปะทะกับน้องตัวไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีผมเต็งเบอร์เซียคุณฟ้าขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับไว้วันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย
บายบาย
แหมทำไมคุณหุกอึดจังวะ